อืม ไอ้กล่องฟิวส์ตัวนี้นะอยู่ตัวแรกเลยนะจากแบต แบตเตอรี่เสร็จก็มานี่เลยนะตัวแรกเลยนะ ใน ในรถนะดูในวิ่งใน wiring diagram ครับอยู่นี่ตัวแรกเลยนะมันมีหนึ่งสองสามสี่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ว่าง นี่รีเลย์หาแทบตายกว่าเจอไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เออ ตรงเสาประตูเนี่ยมีสายไฟอยู่ประมาณสองพันเส้นครับ สายไฟเยอะมากเลยตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย ข้างล่างนี่เต็มเลยนะสายไฟกล่องควบคุมทั้งหมดนะ <coughs> อยู่ตรงนี้เต็มเลยฝั่งนู้นด้วยตรงนี้สายไฟเยอะมากครับ เดี๋ยวดูฟิวส์ก่อนแผงฟิวส์ มองไม่เห็น แสงไปทางไหนวะเนี่ยเนาะ หาที่สว่างมองไม่เห็นครับ เห็นแล้ว มันมองไม่เห็น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะดูมา ต้าอัลติส ฟิวครับ ต้องบันทึกไว้ครับเวลาเราหาวันหลังจะง่ายครับเพราะงั้นหาไม่เจอหรอก ไปดูในคอมพิวเตอร์จะเห็นเยอะอยู่ ไฟ ก็ไล่ทีละเส้นเนี่ยวิธีซ่อมนะก็นับไปเนี่ย มันมีกี่แถวล่ะ มีก็นับไปนับเป็นแถวแถวไปก็นับจากนี้ไป อันนี้ก็เหมือนกันนับไปกี่แถว อันนี้เยอะอันนี้น่าจะประมาณสามร้อยเส้นอันนี้น่าจะ ร้อยห้าสิบอันนี้จำไม่ได้ เยอะสายไฟครับ เยอะกว่านั้นเยอะเยอะกว่าเชฟเยอะ ปลั๊กไฟ ตัวนี้ตัวแสบมากเนี่ยโอ้รื้อสามรอบไม่จบ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวตัวนี้ครับซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่จบตรงนี้มีฟิวอยู่ กล่องฟิวอยู่นี่ครับนี่ นี่กล่องฟิวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยกล่องฟิว น่าจะมองเห็นอยู่นะในนั้นมองไม่เห็นครับ ตัวนี้แหละตัวแรกสี่ตัวนี่แหละไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้นะตัวนี้ไม่มีตัวนี้ ไม่มีอยู่นี่แหละตัวนี้ตัวแรกเลย หาแทบตายครับ ทำใครก็ไม่ได้ด้วยสมัยนั้น ไม่มีใครบอกหวงวิชาอยู่นั่นแหละหวงทำไมวะ เยอะ ฟิวเล็กแผงเล็กครับตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้แหละของมันอันเล็ก ต้องบันทึกไว้อะสมัยก่อนนั่งเขียนแทบตายแม่งไม่ไม่รู้ว่ามี เอากล้องมาถ่ายก็จบแล้วโง่ยิ่งหายเลยช่าง มองไม่เห็นนะ น่าจะเห็นอยู่นะไอ้ นั่นแต่มองนี่มองไม่เห็นหรอกมืดเออเห็นอยู่ อืมนี่เห็นอยู่ โลกนี้รถเยอะครับเต็มเลย บรรยากาศดีมาก ว้าว ลุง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  โอ้รถเยอะครับวันนี้